มะตูมซึ้งใจ อั้ม พัชราภายื่นมือช่วยสิ่งนี้ทันที หลังทราบข่าวการสูญเสียยาย นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับดีเจมะตูม เตชินท์ ที่ล่าสุดได้สูญเสียคุณยายสุดที่รักไปอย่างกระทันหัน โดยมะตูมได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านทาง IG ว่า ถึงจะกระทันหัน แต่ยายไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้แล้วนะ ตูมจัดการได้สบายมาก เดี๋ยวเสร็จงานตูมจะพากลับบ้านสวนเรากันนะ แม่ใหญ่ มะตูมรักแม่ใหญ่นะ โดยตอนนี้ดีเจมะตูมได้ตั้งศพของคุณยายที่วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรี และมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 20 สิงหาคมนี้ ล่าสุดมะตูมได้เผยภาพพร้อมข้อความสุดซึ้งใจกับความมีน้ำใจเล็กๆของซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ผู้ที่คอยอยู่ข้างๆมาตลอด โดยระบุว่ามะตูมขอกราบขอบพระคุณพี่อั้ม พี่ชายพี่ป๊อป และพ้องเพื่อนจริงๆ จากใจเลยครับ โดยเฉพาะพี่อั้มที่ทราบข่าวแล้วมอบเครื่องสำอางสวยๆมาให้ตูมได้แต่งหน้าคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย ลิปสีแดงยายชอบมากๆพี่ แถมพี่ยังเตรียมชุดผ้าไตรสังฆทานให้ด้วย พี่อั้มขอบคุณจริงๆนะพี่ ขอบคุณแทนยายและครอบครัวของเราด้วยนะครับ ถ้ายายรู้ต้องดีใจมากๆเลยครับท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของคุณยายอนงกันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com